วิธีการสร้างนะคะลิงก์ นะคะ เพื่อให้ลูกค้ากดลิงก์ปุ๊บเข้าไปที่กล่องข้อความของเพจเลยนะคะ เช่นแม่แก้วกดที่คำว่า ลิงก์ทักแชท m.me งี้ใช่ไหมคะ ลองดูนะ พอกดลิงก์ปุ๊บ มันจะไปที่ไหน ไปข้อความที่เพจมนตราเลยเห็นไหมคะทำง่ายมากนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะลองทำลิงก์ของบริษัท นะคะ ให้ดู นะ ทำยังไง เราต้องทราบก่อนว่าลิงก์ของบริษัท นะคะ คือตัวไหน เช่น พอเข้ามาที่เพจ K&N ปุ๊บ คุณจะเห็นชื่อ facebook. slash เห็นไหมคะ Amino Diamond Soap นะคะ เราจะใช้ชื่อตรงนี้แหละค่ะ มาสร้างลิงก์เพื่อให้ลูกค้าเข้าไปกด นะคะ แม่แก้วจะใช้ตรงนี้นะคะ เช่น ใช้ชื่อตัวเองนี่แหละนะคะ เพจชื่อตัวเองนะคะ พิมพ์คำว่า มันง่ายมากค่ะ m.me นะคะ แล้วก็ slash แล้วก็คำว่า amino นะคะ diamond soap นะคะ กด enter เห็นไหมคะ เป็นการสร้างลิงก์ให้ละ พอเรากดที่ลิงก์ปุ๊บ นี่นะคะ ลูกค้าจะสามารถกดมาหาคุณที่กล่องข้อความเพจบริษัทเลย เห็นไหมคะ ง่ายมากลองทำดูนะคะ แต่คุณต้องทราบ ง่ายมากลองทำดู แต่คุณต้องทราบว่า ชื่อ ของเพจที่คุณสร้างไว้นะคะ นี่ไงค่ะ ชื่ออะไรนะคะ ใช้ตัวข้างหลัง Amino Diamond Soap นะคะ ลองไปดูชื่อเพจของตัวเองนะคะ